ก็สวัสดีกันนะครับ ตอนนี้อยู่ในเกม Tom and Jerry ครับ ตอนนี้กำลังดัง เลยมาเล่นกัน มาเข้าเกมกันเลย เตันตันตันโอ้ย เสียงดัง ก็เอาเป็นว่าโหมดคลาสสิกครับ เข้ากัน จะเลือกอะไรดี เจอรี่ ทอม เจอทอม เจอทอม จอมเธอ เอ้ย ไม่ ไม่ได้ละ ไปกันไม่ไหวแล้วครับ มาถ้างั้นก็ เอาเป็นทอมก่อนแล้วกันฮะ มาเริ่มจับคู่ได้เลย มา ผมพร้อมแล้วครับ อ่ะ ล็อกตัวนี้เลยเพราะผมเพิ่งเล่นนะฮะ เพิ่งเล่นก็จะมีแค่ตัวละครเดียว แต่พวก skin แบบนี้ก็สวยอ่ะ ผมก็อยากได้ฮะ Classic Cheese โหมด Classic Cheese นะครับ บ้านคลาสสิก ชั้นต้น <laughs> ก็ถือว่า น่าเล่นอย่างหนึ่งเลยฮะ เกมนี้ ใครสนใจโหลดมาก็ได้ฮะ แนะนำ ผมมีรุกเลเวลหนึ่ง ติดตัวเมื่อโจมตีหนูแล้วสามารถฟื้นฟูค่า เอช พี ได้เล็กน้อยและเพิ่มความเร็วได้ในระยะสั้นๆโอ้เพิ่งรู้เลยเนี่ยครับ อีกสิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบเหลืออีกอ๋อมันไม่กี่วิ เดี๋ยวไปเจอกันในเกมครับ มา เริ่มไปเลยเติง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 นี่เป็นเด่นเป็นสง่าครับ แมวทอมฮะ ชื่อผมคือที่ขึ้นเป็นสีทองทองนะฮะ ที่เป็นหางยาวๆฮะ เพราะผมเป็นแมวข้างนี้ฮะ ข้างก่อนผู้ที่เด่นเป็นสง่า เจอรี่ยอดแฮกเกอร์หูมาเริ่มกันเลยฮะ ไปที่ไหนดีครับ ตอนนี้ ห้องใต้บันไดดีกว่าครับ มาตรงนี้ นี่ครับคุณทอมของเรา มาพร้อมกับดักครับ มา โอ้โหฮอตเรทอ้า อ้า นี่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 วางวับ เฮ้อู้ลาลา ดูนี่สิครับ เค้กของหนู อุ๊ย อยากได้ยากหน่อย นี่แน่ก็เกมนี้ง่ายเลย จับหนู จับหนูสามตัวขึ้นแท่น มันก็คล้ายๆ Identity V อะครับ แต่ว่าผมว่าผมชอบอันนี้มากกว่า โอ้ย ยิตาฟ้า โอ้ดูนี่สิครับ มันน่ารักมากเลยหนูแฮมสเตอร์โรบดีมากว้ามันปิดประตูใส่ผมกลับมามามามับเอออดอดจับอุ้ยเอ้าไปหมดแล้วสมองสมองผมมานี่ครับจับหนูสามตัวปฏิบัติเราไปไหนดีเข้าท่อไหมเข้าครับนี่ไงเจอแล้วโจรสลัดอุ้ยโจโจจี้อ้าไม่ไม่ใช่โจจี้ไหนนอบักบักรี่อุ๊บโอ้ pick up cheese ละจิบอุ้ยอุ้ยเฮ้สงสัยจับนี่มับนี่มับเลยโอ้ยมับอ้าเจ็บนะโว้ยเจ็บไม่เนี่ยอ้ายเฮ้ยเก็บนี่นี่เนี่ยจัดมับจับคุณเจนนะครับมาแฮกเกอร์แน่นอนก็ปามจับคุณเจนให้ได้เสียวู้จับมันได้เลยครับอืมอ้ามับฟับเน่ขึ้นแทนเห็นหรือยังครับง่ายๆมาเราได้ถุงมือธานอสมับมับสิมับจับมับเน่ขึ้นแทนตายจับขึ้นแทนงับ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 ปับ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 ได้กลิ่นของคนที่จะมาช่วยจอรี่นี่จับขึ้นมามับเงี้ยป้อมเฮ้เละเละเละเออมาดิเก่งหนอไม่ต้องปีนปีนเสียงดังบีบแตรไม่ต้องนะจ๊ะหนูเฮ้มาเดี๋ยวพาไปท่องโลกเห็นชอบแฮกของนาซาเยอะมับยำปับกระโดดปับงานงับงับมับ ไม่ปีนปีนอะไร แปะดองคาน เอ๊ ดีแล้ว จับงำ ฝัดเปียง แน่นะก็มาเซ เฮนูก็มานี่สินี่มันอะไร ดื้อไม่ใช่เล่นเลยมา มา ขึ้นแท่นประหาร งับ มับ เฮ้ยมับ มับแน่จับขึ้นแทน งับแน่ มับ มับแน่จับมา ได้เวลาขึ้นแทนนะจ๊ะไอ้หนู ทีนี้แหละดูสิครับตัวหนึ่งตายสองตัวอยู่บนแท่นหมายความว่าผมชนะแล้วอู้ อู้ เก่งไม่ใช่เล่นนะ อู้ <laughs> เจ็บคอครับเจ็บคอ อ่านี่ใช่ไหม มาสิครับ เออจับเนี่ย ขึ้นแทน ตาย ตาย อู้ เอ๊ ฮะ จอห์นวิกเจอรี่มันหนีไปได้ไง มันช่างเป็นข่าวที่ไม่น่ารักเอาซะเลยมับ เฮ้ย ลำบาก เฮ้ย เอาชีสไปได้แล้วนะครับท่านผู้ชมเอาใจช่วยผมหน่อยฮะอุ๊ย นี่ไงจอห์นจอร์จี้ เฮ้ย สวัสดีครับ อ้า โอ้ยปิดไอ้ด้วยมารยาทดีจังเลยจอจี้ เปิดเออ ขึ้นเซจอจี้ ข้ารออยู่นะ โอ้เอ้ย อุ้ย <laughs> จับเนี่ย ไม่รอดจะไม่รอด ที่นี่แหละ ดู ได้เวลายำ ผมชนะแล้วครับท่านผู้ชมต้องขอบคุณมากๆนะครับ มา เริ่มกันเลย มับโอ้ยไม่ทันไม่ไม่อย่าไปนะครับเฮ้ย มันมาออกมันออกได้ยังไงอะ ได้แล้วมันยังไงก็ไม่พ้นเนื้อมือผมอยู่ดีครับ เพราะผมน่ะ คนหล่อคนดีคนเทพจับขึ้นแทน มับ อ๋อไม่นะ ดูสิ ฉันเฝ้าแกอยู่นะ โอเคไหมเนาะ yes เห็นไหมครับผมชนะ ชนะ เห็นไหมครับแค่จับหนูก็ชนะได้ เอ็ม วี พี ด้วยอู้ ยังรอยังเท่ วู้ มากลับไปที่ทีมของผมกันเลยครั้งนี้เจอรี่เลือกหนูครับ มา เริ่มจับคู่ครับทุกคน มาดูกันจะเกิดอะไรขึ้น ไม่มีใครมีคู่ผมเลยเหรอ สงสัยผมจะเทพทรูกันไป ก็รอนะครับ เจ็ดวิผ่านไป โอ้ยยกเลิกก่อนจับใหม่ ทำทำไมถึงไม่มีคนจับคู่ผมเลยอะครับโอ้ เอ๊ะหรือเน็ตไม่ดี เน็ตก็ยังดีนี่ เอ๊ะแล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เอ้า มาแล้วครับเออจัดไป โหเทพทรูของแท้ก็มา ขอบทองมาเชียว โอ้ คิงด้วย เลือกตัวนี้ครับ มา ท่านทอมสุดหล่อกับราชาเจอรี่ นักสืบเจอรี่แล้วก็เออ หนูเทาผมจำชื่อไม่ได้อะ แต่ใครเคยดูการ์ตูนเรื่องนี้คงจะรู้นะ ว่ามันชื่ออะไรแต่ผมก็ดูครับตอนเด็ก ไม่สิผมก็ยังเด็กแต่ว่านานแล้วมาห้าปีที่แล้วนุ่นที่ผมดูอะครับ มา เริ่มกันเลยครับ นี่ครับผมขอบทอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และเหลือทอมนี่แหละยังไม่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์เออ ใครอะเอานักสืบ นักสืบดูเด่นเป็นสง่า มา นี่คือห้องของเรานะ มา ผมไปตรงนี้ดีกว่า ขอโทษครับเจ้าหนู โอ้ ระเบิด ระเบิดเวลาอ้า แมว ชิโนชิไนชิโนชิไนชิโนชิไนเซนชุชูมีสนาคาคิว ชูชูชู ตายแล้วไงครับท่านผู้ชม แมวเจอซะแล้ว โหดูนั่นสิดูในแมปโอ้โห เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ช่างมันเถอะ ไป ไปดูกันเลยโอ๊ย น้องทอมไม่ต้องมาไม่ต้องมาถ้าเกิดแกมานะโห อารามแน่ ไปห้องไหนดีเอ่ย เดี๋ยวเราไปห้องใต้ดินนะครับแต่ตอนนี้ก็เข้าไป มาห้องใต้ดินได้เวลา enter ทีนี้แหละ บักชีสของพ่ออยู่ไหน ไม่พ่อมัมมัมหน่อยมะ นี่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 ครับบักชีส อารามเลยครับ เก็บ เฮ้เฮ้เฮ้ ยัดรู เออเออ เออ ยัดรูยัดเข้าไปสิ โอ้ ทอมมันมาแล้ว เร็ว ช่วยกันหน่อย เออเข้าไป ดีมาก โอ้นี่ จัดไป มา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 เออระเบิดเวลาอ่า ได้ระเบิดเวลาได้อุ้ยมันมาแล้ว ทอมทอมครูซของเรามาแล้ว ทีนี้แหละได้แล้วอู้ อาหาร อุ้ยเพื่อนเพื่อนอะช่วยช่วยช่วย ยำยำยำเร็ว ดันดันดันหุยเรหุย หุยเรหุย โอ้ยเสียงเพี้ยนมา วิฮ่าแม่นั่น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  เดจาวู มาครับ เราได้เวลาหาอุ้ย อู้ดูสิผมเจอใครอ้าเฮ้ย รีคุยม ติใช้ค้อนตีกลางอากาศได้ด้วยโอ้อะไรก็ไม่รู้ครับโอ้มามามา เอบจุกเออเปิด ปิดเปิด ปิด อุ๊บอู้ตามมาสิเจ้าทอมนี่เนี่ย ตี ฟับ ปิดปิดไล่สิอ้าร้อนไหมล่ะทอมมี่ สงสัยจะร้อนน่าดู อู้ฟูฟูฟูโซ่โซ่โซ่ ดัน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 สิดัน เอามันเข้าไป ยัดมันเข้าไป ยัดมัน เอายัดมันเข้าไป เร็ว เจ้าหนูช่วยหน่อย yes ได้เวลาเจาะรู มาครับ มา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  ได้เวลาเจาะรูสู่อิสรภาพ วู้ มาครับมาครับ มาว่ะมาว่ะ บักทอมไม่รู้ตัวนะครับ รู้ไหมทำไม ผมเทพทรู อุ๊ปส์ เฮ้ทอมทอมมี่ เฮ้จริงเหรอ ตีตีน มา ทอม น้องทอม อ้า โอ้ยเจ็บ ตุ้ม กิน เร็วเร็วกินกิน อ้า ไม่อย่าทำหนู หนูนี่มันยังไม่ใช่เวลาตาย ฉันยังไม่อยากตายฉันยังไม่อยากขึ้นแท่นอ้า ไม่อย่าทำอะไรฉันเลย ฉันเป็นแค่หนูตัวน้อยนิดเดียวมา ขอกินหนุ่มๆหน่อย เอ๊เก็บ ซ่อม เสียบงับ นี่ เออ ปีนปีนวู้ ช่วยไม่ได้ครับช่วยไม่ได้ครับ คนจะรวยอ่ะครับ มา ซ่อมพิฆาตอสูรเฟี้ยงงับ เอาทอมอะไรทอมมามาก่อนรอก่อนนี่เน่ฮ่าฮ่าฮ่ากาก you are sucks นี่เลย เก็บซ่อมเฟี้ยงใส่เข้าไป เร็วเข้ามา เข้ามา yes ผมชนะนะครับ โอเคก็สำหรับวันนี้สำหรับซีซั่นนี้นะครับก็ ก็ดี ก็ถือว่าดีนะครับ เฮ้ย ผม เอ็ม วี พี เอส เอส Plus เลยถ้างั้นก็ part นี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ